มีอะไร
อธิราชกำลังลงมาข้างล่างนี่แม่คะต้องยกนิ้วให้เทวีเลยนะคะ
ฮะ
หล่อนกลืนน้ำลายตัวเอง หนูไม่ควรพูดแบบนี้เลยแต่ว่าเทวีกำลังหลอกอธิราชอยู่หล่อนรู้วิธีทำให้อธิราชเต้นตามจังหวะของเธอนะคะ เมื่ออธิราชสงสัยในตัวของเทวีเขาก็ขอให้เธอ บอกว่าถ้าหากว่าเธอรักเขาแต่แม่รู้ไหมว่าหล่อนทำยังไงกับอธิราชเนี่ย
บอกมาสิ
เธอไม่ได้ตอบคำถามเขา ที่จริงเธอเปลี่ยนเรื่องไปเลย หล่อนมีวิธีพูดแล้วก็สามารถโน้มน้าวอธิราชได้
บอกมาสิเกิดอะไรขึ้นระหว่างพวกเขา
อธิราชคือหนึ่งในผู้มีอิทธิพลที่สุดในสุจานครนะคะทุกคนต่างก็เคารพเขา
ใช่ ถูกต้องเลย
แต่ อธิราชก็เป็นแค่ชาวบ้านและเทวี หล่อนมาจากในเมืองการศึกษาดีแล้วก็ฉลาดสำหรับเธออธิราชก็เป็นแค่คนบ้านนอกไม่รู้หนังสือเนี่ยใช่ไหมคะ แม่คะเธออยู่ในเมืองมาตั้งนานหลายปี อาจจะเป็นไปได้ว่าเธอมีคนรักอยู่ที่นั่นเพราะแบบนั้นเธอถึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับอธิราชเลยยังไงก็ตามนะแม่คนที่อยู่ในเมืองเนี่ย มักจะตกหลุมรักกันและกันง่ายได้มากๆเลยเลยค่ะมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกค่ะที่ผู้หญิงในเมืองจะเปลี่ยนคนรักง่ายๆ
ตายตายตายน่าละอายใจจังอุรมีแล้วไงต่อ
นั่นแหละที่หนูคิดแหละแม่แต่เทวีก็รู้ว่าอธิราชเริ่มจะโกรธแล้วแม่รู้ไหมว่าเธอทำยังไง
ยังไงล่ะ
เธอไม่ได้บอกความรู้สึกเธอกับอธิราชไปแต่ว่าเธอแต่งเรื่องขึ้นมานะคะคือหนูมีความรู้สึกว่าเธอต้องการให้อธิราชคาดเดาเอาเองจนกว่าเธอจะพบวิธีที่ไม่ต้องแต่งงานกับเขา อธิราชก็ใจจดใจจ่ออยู่กับงานแต่งงานของเขา เขาไม่มีทางรู้เลยว่าชายในฝันของเทวีอาจจะมาที่นี่ผู้ช่วยเหลือเทวี มันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยค่ะ
พระเจ้า
ทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วค่ะแม่ ในไม่ช้า การเคลื่อนไหวของหนู จะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาต้องจบลง
ฉันต้องการลูกโป่งหลายๆสีเลยนะคะแล้วก็หมวกแฟนซีไว้ใส่ในงานปาร์ตี้ได้โปรดส่งทุกอย่างมาที่บ้านราชวัตรก่อนจะถึงเวลา 5 โมงเย็นนะคะ
นี่เทวี
พี่เกสร
มีอะไรเหรอกำลังคุยกับใคร
ไม่มีอะไรหรอกค่ะฉันคุยเรื่องงาน
ทำไมถึงได้ปิดบังฉันล่ะเธอบอกฉันได้นะบอกมาสิเธอกำลังคุยกับใครเหรอ
เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ฉันบอกไม่ได้แล้วนะไม่เป็นไรแล้วค่ะ ฉันจะออกไปคุยข้างนอกแล้วกันตกลงอย่างนั้นแล้วกันนะคะนะ
เทวีเป็นอะไรไปนะ เธอเริ่มมีความลับกับฉันแล้ว เธอไม่เชื่อใจฉันอีกต่อไป
คือฉันจะพูดว่าทุกอย่างต้องพร้อมตอนเวลา 5 โมงเย็นอ้อแล้วเขียนข้อความที่หน้าเค้กว่า Happy Birthday พี่เกสรโอเคนะ
5 โมงเย็นพรุ่งนี้
ฮัลโหล ฮัลโหล แบตโทรศัพท์หมด ให้ตายเหอะ
ฮัลโหล
โทรศัพท์ผมมันตัดสายไปเลย ผมเลยโทรกลับมา ผมแค่อยากรู้ว่าคำว่าเกสรสะกดยังไงล่ะครับ KESAR หรือ KE
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมคุณถึงพูดภาษาอังกฤษ คุณเป็นใครน่ะ อะไรนะ
คุณแม่คะขอโทษทีค่ะสายนี้ของฉันเองค่ะ ค่ะให้ฉันบอกคุณเองว่าเกสรสะกดยังไงนะคะจดนะ K E S
หล่อนกำลังเตรียมจัดงานวันเกิดให้เกสรสินะ นี่มันเป็นโอกาสที่สุดยอดไปเลย ที่ฉันจะชักจูงคนหัวอ่อนอย่างเกสรให้ได้
ถึงแม้วันนี้จะเป็นวันเกิดฉัน แต่ว่า ฉันก็ไม่มีอะไร ให้มีความสุขเลย ไม่มีใครจำได้เลย ฉันมั่นใจว่าเทวีจะต้องจำวันเกิดของฉันได้อย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ เธอเริ่มมีความลับกับฉันซะแล้ว แล้วแบบนี้เธอจะลืมวันเกิดของฉันหรือเปล่านะ
เกสรลูกรัก เกสรจ้ะ เรื่องเมื่อวานนี้ ไม่ใช่แค่เมื่อวาน ฉันอยากจะขอโทษทุกอย่างที่ฉันทำมาตลอด3 ปีที่ผ่านมา ฉันไม่รู้ว่าฉันสมควรจะได้รับการอภัยไหมนับตั้งแต่เธอมาที่บ้านนี้สิ่งที่ฉันทำก็คือเอาแต่ข่มเหงเธอ แต่เธอก็ไม่เคยบ่นความผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉัน คือการทำร้ายลูกในท้องของเธอ เมื่อคืนนี้ องค์เทวาได้มาเข้าฝันฉันเธอทำให้ฉันได้สำนึกในความผิด เธอรู้อะไรไหม ในความฝันท่านตบหน้าฉันด้วยนะ นั่นทำให้ฉันได้สติ ก่อนหน้านี้มุกุลก็ได้มาเข้าฝันฉันเพื่อปรับความเข้าใจและตอนนี้ก็เป็นองค์เทวา เกสรฉันต้องขอโทษเธอ ขอโทษจากใจจริงเลยนะ
แม่คะแม่ทำอะไร แม่คะวันนี้เป็นวันเกิดของหนูค่ะ คำขอโทษของแม่มีความหมาย ต่อหนูมาก
วันเกิดเธออย่างนั้นเหรอฉันนี่มันจะโง่เหลือเกิน องค์เทพอวยพร ขอให้เธอ และลูกในท้องมีความสุขความเจริญ ตลอดไปนะเกสร มา